นี่เราจะมารีวิวตลาดปัดนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านในตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ แต่ว่า ถ่ายไม่หมดนะคะ เพราะว่าถ่ายได้แค่โซนเดียว บางร้านเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะคะ ส่วนมากแล้วสินค้าจะเริ่มต้นที่ราคา 5 บาทเลยนะคะ อันนี้ตามรีวิวพี่ส้มมาลีมานะคะ นี่เลยไอเทมเด็ดเสื้อผ้ามือสองเริ่มต้นที่ 2 บาท